หาได้จ้าสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
พวกกัน กลับมาทำไม้ผลไง
วันนี้ยายพินมาเที่ยวนี่นะสวนฟ้าลดาบอนสีอะจ้ะ ฟ้าลดาบอนสีเอ้ยอันนี้มัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูเอาอันนี้ต้นหนึ่ง
อะไร
อันนี้เหมือนอัมพรเลย
ที่แต่คนนั้นเอาไปเมื่อกี้ป่ะที่มันติดป้ายป้ายไป
ใช่ไม่ป้ายไม่ป้ายอันนี้อย่างก็อัมพรป่ะ นั่นแหละ บอนสีเยอะนะพ่อจ๋าแม่จ๋าตอนนี้ไอ้นี้เขา เขาไอ้นี่เขา น้ำท่วมเขาจะย้ายตู้บอนไปโคราชจ้ะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะแวะมากันได้เลยจ้ะเนี่ย เขาขายในราคาที่ไม่แพงมากจ้ะ อันนี้เศรษฐีไอ้นี่แน่เลยเศรษฐีสุพรรณน่ะสวยมากเลยเศรษฐีสุพรรณไหม
ใช่ค่ะเศรษฐีสุพรรณ
สวยมากเลยเดี๋ยวหลบทางเขาก่อน
อันนี้เขาเลือกไปบ้างแล้ว
ราคาไม่แรงมากนะราคาพอจับต้องได้จ้ะ มีไม้เยอะมากเลยจ้ะ องค์หญิงทอฝัน ยายพินมาพร้อมกับฝนแล้วยังไม่เอาตังค์น้ำหมดแล้ว <laughs> แต่แต่นี้ยังไม่ได้แบ่งใช่ไหมแล้วนี่ลูกไม้ลูกไม้
ใช่ค่ะถ้าพวกนั้นเป็นลูกไม้น้อยๆยังไม่กัดสีเลยค่ะ
อ๋อ ลูกไม้ ลูกไม้จะอยู่ที่ราคาร้อยไอ้ต้นละห้าสิบบาทจ้ะ ฮะ อันนี้มาเจอมาเจอคนกันเองคนละบ้านเดียวกัน ได้กี่ต้น
สิบสามต้น
สิบสามต้น ฮะ อ๋อได้จ้ะ จ้ะ นี่ไง โห จ้ะโหอันนี้ลูกไม้ธาตุบางแก้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวแวะตู้นี้สักหน่อยสิ อันนี้ชื่ออะไรอะสวยจังเลยขายเปล่าไม่รู้โห มีชื่อไหมเนี่ยเธอ อะไรอะ เฮ้ยตัวเองเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยโอ้โห ปะ
มองใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลบลบไปถือให้หนูเองปะปะ
นะนะนะ
เนี่ยอะไรอะ
บุรุษสวรรค์
บุรุษสวรรค์แสดงว่าเจ้าของไม่ขายแล้วโหสวยจริงอะ
อะไรอะไรขันเอ้ยอะไรใช่ป่ะเนี่ย มันมันมีสองอันน่ะ
โอ้
อะไรอะไรขันพระกุมาร
ขันธกุมาร
บุรุษเนี่ยมันคู่กันเนี่ยไม่รู้อันไหน
แต่มันน่าจะขันธะอันนี้อันนี้ขันธกุมารเหรอ เหมือน
โอ้
แล้วดูโอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋าเขากำลังจะย้ายสวนนะใครอยากได้มาเลยนะปักหมุดเลยบ้านฟ้าลดาบอนสีอะจ้ะโฆษณาให้เขาพร้อมเลย
สวยจังเลย
สวยจริงเลยเนี่ยแต่เจ้าของเขาจะแบ่งหรือเปล่านี่แหละ
เนี่ยอันเนี้ยสวยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ต้นเนี้ยสวย
สวยสวยมาก
สามต้นเนี่ย
ไอ้นั่นไงหลวงปู่สิทธิ์ป่ะ
สี่ต้น
หลวงปู่สิทธิ์หรือเทพอัคราหลวงปู่สิทธิ์มั้ง
มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจสวยๆทุกต้นเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าของออกมาแป๊บ
สวยนะเนี่ย
อันนี้ก็สวยสวยมากเดี๋ยววางก่อน
อืมวางก่อนไม่รู้เท่าไหร่ขายป่ะ
แล้วดูสีอันนี้เนี่ยอันนี้มันชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหเพชรจอมทอง
นี่ไงนี่นี่นี่ดู
โอ้โห
ดูดูดูกิ่งมัน
ราคา ราคาน่าจะแพงมาก
อืม
อันนี้คงจะซื้อไม่ได้ดูแล้ว เดี๋ยวขอ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบจะยี่สิบ
ยี่ยี่สิบบาทนี่อะไร
ข้างหน้า
ไอไอ
ห้าสิบจะห้าสิบต้นไหนต้นไหนก็ห้าสิบจ้าเลือกได้เลยจ้าสีขาวก็ห้าสิบสีแดงก็ห้าสิบ สีชมพูสีเหลืองก็ยังห้าสิบจ้า ลูกไม้ทุกต้นเขาขายกันที่ห้าสิบบาทจ้า เอาแต่ต้นไปไม่เอากระถางก็ห้าสิบจ้ะ ห้าสิบบาทจะเรียกจะเรียกอะไรนะเรียกด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ห้าสิบจ้ะ ต้นใหญ่ๆกอเบิ่มๆอย่างนี้ห้าสิบก็คงจะไม่ขายแล้วมั้งเนี่ย
ขายได้ขายข้างล่างอะพี่พิน
อ๋อห้าสิบ ห้าสิบอยู่ข้างล่างชั้นเทิงนี่ไม่ใช่ห้าสิบนะจ๊ะ ชั้นเทิงไม่ใช่จ้ะ แถวล่างสุดห้าสิบบาทจ้ะ ห้าสิบจะต้นไหนต้นไหนก็ห้าสิบ สวยทุกต้นจ้ะ แต่เดินไปดูให้ทั่วก่อนต้นใหญ่ต้นเล็กห้าสิบทั้งนั้นเลยขนไม้หนีน้ำจ้ะ สำคัญตอนนี้เครื่องติดอยู่ที่นาน้ำท่วมเต็มตะแดงกลับมาจากนาโดนเตะแน่ <laughs> ห้าสิบบาทจ้ะสวยๆทุกต้นจ้ะ ในอ่างนี่นะจ๊ะดูกันเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าปักหมุดกันมาเลยจ้ะคว้าระดาบอนสีจ้ะ สวยจริงจ้ะสวยจริง พาเดินมาดูอุ้ยนี่บอนนอกแน่เลยเนี่ย ชอบอ่ะ ฮ่าเอาไปก่อนเอาไปก่อน เนี่ย หนูชอบไอเนี้ยมันไม่น่าเป็นเป็นบอนไทยเนี่ยน่าจะเป็นบอนนอก บอนนอกก็จะใหญ่แข็งแรงนะ ห้าสิบจะห้าสิบเลือกกันเลยจะห้าสิบจ้ะ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาโบกอะไรนะโบกมือโบกค่ากันได้เลยจ้า แถวบนไม่ใช่ห้าสิบแถวล่างห้าสิบจ้า ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยจ้า ไอ้ไก่ที่ว่าหนูอยากได้ตรงนี้มีเพียบเลย พี่ปู๊ดเนี่ยไก่ที่หนูหยิบมาเมื่อกี้เนี่ยไก่กระยึกกระยึกเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบหยิกหยิกเนี่ย
ไหนอันไหนอะ ที่มืออะ
จ้ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อเออ
อันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยตอนแรกหนูไม่ได้มาตรงนี้ไง
อืม
ไม่ด่างก็หมดท่าแล้ว
ห้าสิบบาทจ้ะ
ไปพิน
จ้ะไปแล้วรถก็เต็มตังก็หมด จ่ายตังเขาห้าสิบบาทก่อน ไม่กลับไม่ได้ไอ้พินไอ้แก ไม่กลับแกให้เจ้าของรถบอกแกก็แก
อ่าแล้วได้ต้นเนี่ย
ต้นเดียวห้าสิบบาทจ่ายตังเขาก่อนเดี๋ยวถามต้นนี้เขาขายไหมถามอีกทีนึง บุ
อ๋อต้นนั้นน่ะ
ต้นไหน
ต้นต้นไหนครับ
ต้นนั้นน่ะต้นอะไรอะบุรุษ
ใน
อ๋อ
อะไรไม่ขาย
น่าจะตู้เก็บครับตรงนี้
อ๋อตู้เก็บมา
ต้นอะไร
ฮะ
ร้อยเป็นลูก
ตาจีไหลเจ้าของรถให้สิบบาทละปะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาดูอันนี้ปังกาบป่ะวะเนี่ย ไม่กาบ ปะ กลับดีกว่ากลับแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย คุณนาย <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้วางหลังรถก่อน อันนี้วางหลังรถก่อนต้นเดียวน่ะ โหยายพิน แกโดนผัวเตะแน่วันนี้ดูอ่ะปะ โอ้โหแน่นรถเลย ไม่ใช่เรื่องเล่นเหรอเนี่ยเราสองคนเนี่ย อันนี้วางหมวกวางกันนี้ก่อน ขอบคุณนะจ๊ะปักหมุดเลยฟ้าลดาบอนสี เอาไอ้นี่รองเท้าเอา
บ้านบ้านรวย
เคยมาเที่ยวหนึ่งแล้วนะเนี่ยตอนนั้นน่ะตอนที่ว่าเขาเขาโละเที่ยวแรกอะเที่ยวนี้เที่ยวสองแล้วเนี่ย ไป อันนี้ได้บอนตับไอ้นี่ไป สี่ห้าต้นตับรามเกียรติ์โคบุตรกับ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน
ต้นเท่าไหร่นะ
ต้นละพัน
โอ้
พันหนึ่ง
มันกระสุนนะ
แต่มันสวยนะ
มันสวยหามันนานเนี่ยหนุมานหาวอะของหนูมีต้นหนึ่งแล้วไงมันเล็ก
ของปลอม
อันไหนมีแต่ของปลอม
อืม อันนี้สวนใหญ่เนาะ
ไม่เห็นมึง